ก็มาถึงชาว ลัคนาราศีมิถุน นะมีใครลัคนาราศีมิถุนบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยนะฮะ ลัคนาราศีมิถุนนะครับกับดาวที่ ดาวพุธที่ย้ายเมื่อวานนี้ นะครับย้ายเมื่อวานนี้เอง นะครับย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรรู้ไหมเรียกว่า เล็งลัคนาราศีมิถุนและดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนมิถุนอีกต่างหากด้วย นะครับนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนตั้งใจฟังให้ดีนะ ลัคนาราศีมิถุนคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ปกติเนี่ยมิถุนดาวพุธมันเป็นเจ้าบ้านอยู่แล้ว แล้วดาวพุธก็ นะฮะดาวพุธก็ย้ายราศีเดินปกติแต่ไปได้ตำแหน่งเป็นประ เล็งลัคนาราศีมิถุน ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น จะมีอะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องรักรักใคร่ใคร่ ทั้งดี และไม่ดีปนปนกันไปนะครับนะฮะทั้งดีและไม่ดีปนปนกันไป อย่างแรกเลยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงที่ดาวพุธย้ายใหม่ๆมักจะนำพามาซึ่งปัญหาปากเสียงความขัดแย้งความไม่เข้าใจ กันระหว่างคุณกับคนรักคู่ครองหรือ ถ้าเป็นคนคุยก็หมายความว่าเป็นคนคุยที่คุยแล้วมันไม่ค่อย เออต่อกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่อ่ะ คนละความหมายคนละ ความเข้าใจชอบกันไปคนละอย่างก็นำพามาซึ่งความจุกจิกใจอยู่ อืมนะครับ นะฮะ แล้วก็ต้องระวังสุขภาพร่างกายด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงที่ดาวพุธขยับย้ายใหม่ๆตรงนี้ แต่เมื่อดาวพุธย้ายไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับเข้าไปช่วงประมาณเกือบเกือบกลางกลางเดือน มกราคมก็จะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะครับปัญหาจุกจิกก็จะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเอง แล้วก็เป็นชาวลัคนาราศี มิถุน นะครับที่จะแฮปปี้สบายใจ มากกว่าช่วงที่ผ่านมานะ นะครับดาวก็มีรอบวงโคจรของมันเนี่ยเหมือนคุณน่ะ เหมือนคุณผมเปรียบเทียบนะกันเหมือนคุณสมมุติบ้านคุณอยู่ซอยอารีอย่างเงี้ย ซอยอารีสัมพันธ์เนี่ยคุณก็จะนั่งรถไปสาทรอย่างเงี้ย คุณก็ไปได้หลายทางต้องผ่านตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างรถติดบ้างอารมณ์ดีบ้างอารมณ์เสียบ้างเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะ สวัสดีคุณหนุมานใจเดียวสิงหราชนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ นี่แหละนะฮะนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพุธขยับย้ายเดินปกติตรงนี้แต่ว่าไปเดินอยู่ในเรือนความรักคู่ครอง สำหรับคนโสดที่เป็นชาวมิถุนเนี่ยมีโอกาสจะไปรับรักใครชอบใครนะครับแต่ระวังจะไปเจอคนมีเจ้าของนะดูให้ดีแล้วกัน นะครับนะดูให้ดีก็แล้วกันนะนะครับ ถัดจากชาวลัคนาราศีมิถุนก็มาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎ สวัสดีคุณปันปันสำหรับดอกกุหลาบนะครับลัคนาราศีกรกฎนะฮะ ท่านใดลัคนาราศีกรกฎบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยนะ พิมพ์ขึ้นมาหน่อยชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับพิมพ์ขึ้นมาให้ด้วย นะกรกฎเนี่ย นะครับ อังคารยังทับลัคอยู่ และดาวพุธเนี่ยก็ย้ายราศีแต่ไปอยู่ในเรือนอริ นะ ไปอยู่ในเรือนอริ นะครับส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องเอกสาร เรื่องการเจรจาต่างๆให้ดี นะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะขอให้ดูสิ่งเหล่านี้ให้รอบคอบ นะครับระวังการคอมเมนต์การโพสต์ต่างๆทางโซเชียล โซเชียลนะฮะที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายหรือสร้างศัตรูได้ง่าย นะอืม นะฮะ อืม นี่คือสิ่งที่นะครับบอกไว้ชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะฮะนะครับนะใครท่านขั้นใดกรกฎก็พิมพ์ขึ้นมาได้นะครับ นะฮะแล้วเข้ามาแล้วอย่าลืมแบ่งปันกันไปเยอะๆนะครับ แบ่งปัน กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพราะระบบตอนช่วงนี้ไม่เหมือนเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะบางทีมันก็แจ้งเตือนบ้างบางทีก็ไม่แจ้งเตือนบ้าง บางคนก็บอกไม่ที่แสงหมิงไม่ไม่ไลฟ์เลยไม่หูไลฟ์ประจำนั่นแหละแต่คุณไม่เห็นเองเพราะระบบมันไม่ได้แจ้งเตือน <laughs> นะ นั่นแหละคือชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับแต่ว่า มันเป็นแค่ดาวพุธดวงเดียวนะดาวอื่นๆที่ยังส่งผลดีก็ส่งผลดีในแบบของมันอยู่ นะฮะยังส่งผลดีในแบบของมันอยู่ ทำให้การเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น แม้ว่ารายจ่ายจะเยอะแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎก็คุมเรื่องของรายรับรายจ่ายได้อย่างดี นะครับแต่ที่ผมบอกกันแหละระวังนะเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย บางคนน่ะจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยโอ้โหตามใจตัวเองตามใจฉันเหลือเกิน ไปคอมเมนต์อะไรที่มันเขาเรียกว่าไม่ถูกใจคนโพสต์เข้า หรือเป็นคำที่ไม่เหมาะสมมาระวังนะเขาเล่นงานเอานะผมเตือนจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะฮะไงก็ดูให้รอบคอบกันแล้วกันหรือบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอก อารมณ์พาไปโพสต์ไปโพสต์ไปเม้นไปปุ๊บอ้าวมีปัญหาเข้ามาอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ต้องระวังในยุคที่โซเชียลมันมีบทบาทกับชีวิตนะครับ ถัดจากชาว นะฮะ อะไรเนี่ยลัคนาพิจิกจะดีกี่โมงคะอาจารย์ ไม่รู้เหมือนกันฮะไม่ได้ใส่นาฬิกา